ครัวพอดีมีน้องด้วยก็เลยอยากกลับมาอยู่บ้าน คุณพ่อเสีย แล้วคุณแม่ขาไม่ค่อยดี คุณแม่ต้องเลี้ยงหลานทั้งสองคน ก็เลยอยากขอทางแมคโครโอนย้ายมาที่บ้าน เพื่อที่จะมาได้ดูแลครอบครัว มีความสุขค่ะ ได้อยู่กับครอบครัว ได้ดูแลลูก ดูแลแม่ค่ะใจคืออยากทำจนเกษียณเลย แมคโครเป็นอะไรที่มั่นคงที่สุด
รักเขามาก ภูมิใจว่าเขาทำงานดี เขารู้จักทำงานทำอะไร รู้จักมีความคิดอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็รักแม่ นานมากแล้วที่ไม่ได้ดูแลแก กลับมาได้อยู่บ้านก็จะได้ดูแลเขาอย่างเต็มที่ ดูแลลูกอย่างเต็มที่ ดีใจมากที่ได้ย้ายกลับมาที่นี่ ย้ายกลับมาบ้าน ต้องขอขอบคุณทางแมคโคร ที่ให้การสนับสนุนให้พนักงานทุกคนย้ายกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของตัวเอง เพื่อให้มาดูแลครอบครัว ดูแลลูก ดูแลพ่อ ดูแลแม่